ต้องช่วยเบรกด้วย
อ๋อนี่เบรกแล้วคันเร่งตาอยู่ไหน
เออ เร่งตรงนี้
อืม
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อเอาแล้วพวงมาลัยมีไว้ทำอะไร
ไว้หักขวาไหม
แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เราก็ คว้างตัวนี้ด้วยเพราะว่าจะได้ตัวนี้อยู่ เราก็จะเลี้ยวได้ง่าย
อ๋อมันเลี้ยวสี่อ๋ออ๋อมันมัน ข้างหลังมันเลี้ยวด้วยเหรอ
เออข้างหลังนี่เลยถ้า
อ่าไหนไหนไหนตาลองเลี้ยวเลี้ยวแบบสี่ร้อยผมดู
เลี้ยวยังไง
อ่ะที่ตาบอกอะต้องเลี้ยวต้องเหยียบมันด้วยอะ
ถ้าถ้าเหยียบนี่มันจะเลี้ยวง่ายกว่ากัน
อ่าผมผมอยากรู้ว่ามันง่ายกว่ายังไง เหยียบคันเร่ง มือมือขวาต้องเอาลูกลอก
ตัวนี้มันจะไม่ดุ้งนะตัวนี้มันจะไม่ดุ้ง
อ๋อ diff lock อ๋อ อันนี้คันเร่ง
อ่ะ
เร่งเร่งปุ๊บมันไปปั๊บเลยนะ สองหรือสาม มีเกียร์ถอยหลังก็คืออันนี้
หมดแรง
โอ้มันไปเลย
ไปเลย
อ๋อ
อ๋อต้องบังคับด้วยสติเอาเอง
เออเฮ้ยมันยากด้วยเพราะคันมันเยอะอยู่จะลองเดินหน้าดูนะไอ้ถอยหลัง
ถ้า ไปล้างเอาไปล้าง
ถอยหลัง
ต้องเอามือดันตัวนั้นลงตัวเนี้ยเออมันถึงมันไม่เอาดันลงไหมมันจะมันจะหยุดเออ
ต้อง ดัน อ๋อ
เข้าใจได้
อ๋อเหมือนคลัตช์ อันเนี้ยคลัตช์คลัตช์มือ
ถ้า ถ้ายกขึ้นมันจะไปเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
อ๋อ ฮัลโหล
ถ้าจะเลี้ยว
อ่า
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเลย
ถ้าจะเลี้ยวไปทางนี้ถอยหลังมันต้องทางนี้เด็กถ้ากดทางนี้
สั่งไว้แล้ว เออเออ
ไม่หรอก
อ๋อส่งเลขที่บัญชีเขามาเหมือนเดิม
เดินหน้าเนี่ย
เบรก
เบรก
กดเกียร์ว่างกดเกียร์ว่าง
เดินหน้า ดันลง เกียร์หนึ่ง คันเร่ง ยกขึ้น
ยกขึ้นอ่า
ไม่ง่ายไม่ง่าย
กดเกียร์ว่างก่อนกดเกียร์ว่างก่อน
เมื่อไหร่ที่เราจะต้องใช้เกียร์สองหรือเกียร์สามอ่ะตา
ต้องวิ่งทางลาดยาง
อ๋อวิ่งทางตรงยาวๆใช้เกียร์สองเกียร์
อ๋อ
ทางเออทางลาดเราต้องวิ่งเร็วได้
สาม เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งนี่มันไปได้ทุกที่
โอ้ยากยากยาก
ขึ้นภู
ยาก
ขึ้นภูชันขึ้นเขาชันๆก็ไปได้หมดเลย
อ่า
โอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ต้องต้องฝึกสักพักหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นนะมัน โอ้มันมันทำงานทั้งหมด
ลองดูก็ได้นะ
ห้าหกเจ็ดเจ็ดตำแหน่ง
ลองเข้าป่าสวนปาล์มไปก็ได้
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
มันต้อง
ที่นี่ประเทศไทย เห็นแต่ไกลเลยมีมีหมีตายอยู่ข้างถนน หมีนอนตายอยู่ข้างถนน นี่ประเทศไทยนะมีหมีด้วย หมี ไม่รู้จะทำยังไง ตายไปแล้ว ตอนนี้เดินมาประมาณสัก สามสิบนาที มาถึงเถียงละ เขาเรียกเถียงป่ะ ไม่รู้นะ เถียงนาอย่างเงี้ย ไม่รู้รู้เรียกถูกป่ะ เออ จะมีบ่อปลาด้วยนะ ปลูกปลูกข้าวนะเนี่ยนี่อยู่บนเขานะ ปลูกข้าว ก็ออกมาเปิดหูเปิดตาพักผ่อนบ้างนะ เจอธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติบ้าง ก็เบาใจดี เดินมาถึงเถียงนาแล้ว
ล็อก เถียงนา
เขาเขาเรียกเถียงป่ะ เถียงป่ะ
แต่ คนเรียกคนละอย่างกันนะแต่แต่พื้นที่จะเรียกกระท่อม
เหรอ เออเออเออแต่แต่ละแต่ละจังหวัดแต่ละเขต
ใช่เขตละเขต
อำเภออาจจะภาษานะ
ครับ
เออแต่เอาเป็นว่า
กระท่อมเถียงนาถ้าภาษากลางครับ
ที่กันเปียก
<laughs> กันเดียว
รู้กันเลยที่กันเปียก